9ก2กับดู88 Big p บิ๊กแพ็เกจเนี่ยอินเตอร์คูลเลอร์สตาโอินเล็ดแล้วก็คลองอากาศ โมชันกระลาสวัสดีครับวันนี้ผมมากับเจ้าปอร์เช่902 Carrera S เราจะแนะนําของแต่งกันที่คันนี้กมันจะถูกใส่นะก็จะมีดู88อินเตอร์คูลเลอร์ทางดู88อินเตอร์คูลเลอร์เนี่ยเขาเคลมมาว่าอินเทคเทมเนี่ยเย็นลง9องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็อากาศไหลผ่านได้มากขึ้นจากอินเตอร์คูลเลอร์เดิม12%นะครับอากาศไหลผ่านได้มากขึ้นเย็นขึ้นแรงม้าก,ก็เยอะขึ้นสรุปก็คือมันแรงขึ้นนั่นเองต่อมาก็จะเป็นแอร์อินเทคนะครับกรองอากาศแต่งนี่เองนะจากดู88นะครับกรอบเนี่ยก็จะเป็นคาร สวยเหมือนกันนะครับลายเดียวกันเลยด้านในจะเป็นกรองจาก B M C Air Filter นะครับสามารถถอดล้างได้นะระบบอินเทคของก้อนเนี่ยดูแปลกๆเคลมว่าอากาศโปรผ่านได้ดีกว่าเดิม25เลยทีเดียวต่อมาก็จะเป็นดูแปลกๆเหมือนกันนะครับพีน้ำพีนัมก็คือจะเป็นท่อที่สองข้างเนี่ยจะมาจากกรองจาก Air i n ิน k ทด้านล่างปากล่างเนี่ยจะเป็นเข้าไปที่ทัชทับดีหรือว่า Le เคลนนั่นเองนะครับอากาศเนี่ยไหลผ่านได้ดีกว่าเดิมที่ดูแปลกๆลเคลมไว้คือ5%รของเดิมเนี่ยนอกจากจะเล็กกว่าแล้วตรงของการไหล ยังไปรูปตัวทีมแต่ว่าของดูแปแปดเนี่ยจะเป็น Y shape นะครับ <c oughs> เหมือนกับถนนที่ไบอันกับดอวิ่งรถแยกกับแบบเงี้ยนะนก็จะโคง้งๆนะครับอ่า้านล,ล่างนี้ก็จะเป็นแอร์ดักนะครับอันนี้มากับชุด i n t e r c cool o er. ์คูลจะประกบหน้าประกบหลัง i n t e r c cool o er. ์คูลจัดทางลมมาให้ดีเลยนะครับลายเดียวกันด้วยนะเนี่ยสวยอยู่นะเดี๋ยวตอนดักเสร็จแล้วเรามารับชมกัน บอเช่เจ2กับดู88ด s t i บิ p กแ t i n เก n p นี่ c อินเตอร์คู Package เลอร์เทอร์โบอินเล็ t แล้วก็คองอากาศนี่ชาร์จไปเป็นไงนี่จากเทอร์โบนะเห็นไหม เขาเรียกว่าชุดใหญ่ครับบิ๊กแพคบิ๊กแพคเนี่มาอินเตอร์คูลเลอร์นี่ของเดิมนี่ของแตกดูแปลกๆนะอินเตอร์คูลเลอร์ครับใหญ่กว่าของเดิมมากเนี่ของเดิมเป็นไงเป็นไงเนี่ยมีเคฟล่าด้วยแอร์ดักดูดสวยๆโห่หล่อเดี๋ยวตอนลงมาเดี๋ยวเขาอินเสิร์ตเพราะตอนนี้น้องกําลังทํางานอยู่ไม่อยากรบกวนน้องเพราะว่าเร่งมากๆเดี๋ยวคันนี้ครับชุดใหญ่ไฟกระพริบเตะสองก็อะคาโพวิกแล้วก็ไฟของโมชั่นกาลัดครับหล่อแน่นอนขอที่ห0ร้อยมาห้าทีแน 600หกร้อยมามีแน่แรงแน่นอนครับจัดใจครับกับโมชั่นกระดาษครับ The truth hurts before it heals, my love. And I ain't stressing. I'm going to heal and love. Go our separate ways, and that's okay. No one do it like I do. No one do you like I do. Okay. Bad, I mean she know, they know, I know. Huh? Yeah. Pop champagne so much, look like we winning the finals. Huh? yeah Keeping it light though, huh? keeping it nitro, wardrobe huh? Yeah, really can't fit in my shoes, really can't fit in my wardrobe. Huh? Still can't afford those. huh, Yeah, still getting more though. Huh? Yeah, up in the score mode. Huh? Yeah, Spillin' the four though. Huh? Okay, yeah. Got a lot going on. Whole lot of motion, a whole lot of what you been on. Huh? the commotion and got time to look at my phone and i've been putting it on and i've been putting it on okay yeah i got a lot going on a lot, going on. Whole lot of motion a whole lot of what you've been on hey cause a commotion ain't got time to look at my phone and i've been putting it on and i've been putting it on yeah I gotta group what been coming to me. I gotta be who I want me to be. Take a few feet before you step on my flow. She want the it's important to me. Look in your eyes you running to me. Did the see if I respect you. Uh, they ain't got morals, they ain't got manners. Something special. Uh, step on the line and we